เจตนารมณ์ชัดเจนยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารอู้สุดๆนะฮะซึ่งไปย้อนดูปี 2549 ก็แบบเนี้ย ปี 2511 ก็แบบเนี้ย ทั้งปฏิกิริยาของประชาชน ปฏิกิริยาของทหารและปฏิกิริยาของสังคม เหมือนกันแบบนี้ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ 99% นะฮะที่มีโอกาสจะซ้ำรอยอีก 1% อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแปลกๆก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของทักษิณ เป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างทักษิณกับพรรคน้ำเงินอนุทินชาญวีรกุล เนวินชิดชอบ ใช้สวเป็นเครื่องมือสู่การต่อรองเนี่ยซึ่งตอนนี้เขาต่อรองกันอยู่บีบกันอยู่บีบกันอยู่ประเด็นคือเพื่ออะไร
ว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองขัดแย้งกัน มันเป็นเรื่องของ ตัวบุคคลที่อยู่ ในตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็กระบวนการที่มันเกิดเนี่ยการกระทำความผิดที่มันสำเร็จคือการกระทำก่อนที่จะมาเป็นผู้สมาชิกวุฒิสภา
ยุติธรรมจะดับความมืดมน
ทางคณะกรรม
อนุกรรมการช่วยดูอยู่เพื่ออยากให้ข้อเท็จจริงต่างๆและข้อกฎหมายเหล่านี้มันได้ถูกพิจารณาอย่างยุติธรรมจริงๆ
ส่วน ภูมิธรรมเวชยชัยก็ออกมาพูดบอกว่าเอาละเรื่องของสวเนี่ยนะก็ต้องทำไปตามกฎหมาย ในขณะที่ทวีสอดส่องไม่กลัวน้ำร้อนจะถูกไปซักฟอกนะสวจะเอาไปด่าไปตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่นะ ทวีก็ไม่กลัวนะบอกว่ามีประจักษ์พยานเนี่ยถึง 7,000 ปากที่จะสอบปากคำ ตอนนี้ DSI ก็รับเรื่องเอาผิดสว เป็นกรณีคดีพิเศษกรณีการฟอกเงินสวอังคณา นะครับ ก็มาบอกว่า อย่าเอาความขัดแย้งระหว่างทักษิณเนวิน แล้ว เอาสวเนี่ย มาเป็นเครื่องมือ ในการต่อรอง นะครับตอนนี้ก็กำลังซัดกันนัวเนียหลังจากที่ทักษิณชินวัตร นะครับได้เรียกเนวินชิดชอบอนุทินชาญวีรกุลไปเจอกันที่บ้านจันทร์สองรา ทักษิณก็พยายามจะขอออกไปอินโดนีเซียอ้างจะไปประชุมอาเซียนนะแต่ศาลไม่ให้ไปก็หน้าแหกแตกกลับบ้าน ผมเรียนหุ้นส่วนนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงทักษิณเขาเดินหมากยังไงในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาเดินตอนนี้การเมืองก็เหมือนหมากรุกนะเขากำลังเดินกันอยู่เนี่ย นะครับ ฝั่งน้ำเงินก็กลับกลายมาอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับตอนนี้รัฐบาลกำลังแตกกันเองอย่างชัดเจน ทักษิณเขาต้องการอะไรในการเดินกลยุทธ์ในหมากที่เขาเดินเนี่ยแต่ละฝ่าย เราเห็นตัวละครบนกระดานเราต้องเห็นว่าเขากำลังเดินกันอยู่ นะครับเขาต้องการอะไรเขาต้องการ Entertainment Complex เหรอส่วนหนึ่งเท่านั้น เขาต้องการอะไรตอนนี้เขาต้องการเอาตัวเขากับลูกเขารอด ชั้น 14 ปรากฏว่าพลเอกเสรีเตมียเบสพาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ไปทำการตรวจสอบเรียบร้อย นะครับ เขา ก็มีการวิ่งเต้นไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครนะก็มีการวิ่งเต้น นะไม่ว่าจะพยายามจะวางตัวในศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองให้เป็นผู้พิพากษาคุมคดีเหล่านี้ นะครับพอคุมปปชไม่ได้พยายามจะดันปปชคนตัวเองเข้าไปเป็นปปชให้ได้ไปตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองให้ได้พอเวลาตัดสินขึ้นมาฝั่งตัวเองจะได้เปรียบนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบัน นะครับปปชก็กำลังเดินหน้า แต่เกมตอนนี้ที่เห็นก็คือว่าเรื่องของสวเขาเจรจากันแล้วทำไมถึงมุ่งไปหาสว มีคนตั้งคำถามกับผมหลายคนนะทำไมเจรจากันจบแล้วทำไมมุ่งไปหาสวเรื่อยๆคือเรื่องเขากระโดงนะครับเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟกับอนุทินเป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้นหัวใจสำคัญในเชิงกลยุทธ์ถ้าเราจับหลักได้จะรู้ว่าเขาต้องมุ่งไปที่ การยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ทำไมต้องยกเลิกด้วย ยกเลิกด้วยเนี่ยมันจะเป็นการนิรโทษกรรมด้วยเพราะท้ายรัฐธรรมนูญจะมีการนิรโทษกรรมทุกครั้งในการแก้ในการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเดิม ซึ่งรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไว้ในมาตรา 256 เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องแก้ได้ แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องถามประชาชนก่อนจะแก้ และ หลังจากที่มีการ ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเสร็จ นะครับทำให้เขาพยายามจะมุ่งไปมาตรา 256 แล้วก็ส่งไปให้ศาลชี้แจง แล้วก็เขาก็รู้ดีว่าองค์อิงลูกของเขาเนี่ยกำลังเผชิญเรื่องของจริยธรรมที่ถูกร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เขาก็เลยส่งเรื่อง เดินเกม ส่งเรื่องให้คนส่งเรื่องไปให้ตีความไอ้คำว่าจริยธรรมมันมีความกว้างยาวใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน มีข้อจำกัดอย่างไรบ้าง ทำอย่างนั้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับก็ตั้งคำถามไปถาม นะครับ ในส่วนของ ศาลรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วคำว่าจริยธรรมเนี่ยไปอ่านใน Google ก็มีคำว่าจริยธรรมคืออะไร แต่กลัวว่าเดินผิดพลาด นะครับนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้น เอาล่ะตอนนี้เขากำลังทำอะไร ทำไมเขากดสีสวไว้ต้องเอาสว เรื่องของการฟอกเงินเป็นเรื่องสำคัญฟอกเงินทำไมต้องเอาคดีฟอกเงิน เพราะคดีฟอกเงินหมายถึงการที่รัฐบาลมีอำนาจในการยึดอายัดทรัพย์โดยใช้คณะกรรมการที่ชื่อปปง.
ในการยึดอายัดทรัพย์ ของสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ รัฐธรรมนูญเขียนไว้และการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเป็น2สภาฮะสสด้วยสวด้วย นะครับ และ ย้ำอีกครั้งนะท้ายรัฐธรรมนูญเสมอเนี่ยจะมีการนิรโทษกรรมทุกครั้งไป นั่นหมายก็เป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้ตัวเขาแล้วก็ลูกเขานั้นรอด จึงบีบสวเป็นสำคัญ เรื่องอื่นไม่ใช่สาระสำคัญเพราะถ้าดำเนินการเรื่องรัฐธรรมนูญได้ทุกอย่างก็จะรอดหมดนะครับเพราะเขียนกติกาใหม่ที่ตัวเองเป็นคนกำหนดเกมให้ฝ่ายตัวเองได้เปรียบนะครับ2นิรโทษกรรมซะตัวเองก็จะได้รอดทุกอย่างกลับมาเล่นการเมืองก็ได้ นั่นคือกลยุทธ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ต้องแปลกใจฮะ ที่สว ฝั่งน้ำเงินเนี่ยฝั่งน้ำเงินก็ผู้รู้อะนะฮะกำลังสู้กันอยู่เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับฝั่งน้ำเงินก็เข้าใจนะฝั่งน้ำเงินคืออะไร นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ทักษิณครอบครัวเขาทำเพื่ออะไรก็พวกเราก็คงรู้แล้วมันเป็นแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วไม่ใช่ครั้งแรก นะครับแล้วผมก็เคยเตือนแล้วว่าการวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิดของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาซึ่งผิดพลาด ผมบอกไว้แล้วว่าเดินผิดเดินผิดเดินผิดออกทะเลไปมหาสมุทรเดี๋ยวมีเรื่องกลับมาเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ พลเอกประยุทธ์ก็ต้องรับผิดชอบอะ เรื่องนี้ถึงจะเป็นองคมนตรีก็ต้องรับผิดชอบนะเหมือนคราวที่แล้วก็ต้องรับผิดชอบไปรอบนึงคราวนี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ เขาก็เลยไปเล่นงานที่สวไง นะสวตอนนี้จะอยู่หรือไป นะก็อยู่ที่ตัวท่านเอง จะยึดชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์หรือประชาชนหรือจะไปเลือกทักษิณแล้วแต่ท่าน นะไม่ใช่สวไอ้100ไอ้63คนหรือ38คนก็แล้วแต่เนี่ย ก็แล้วแต่ท่าน เกมมันกำลังบีบเข้ามาละ นะบีบเข้ามาเรื่อยๆบีบเข้ามาหนักขึ้น นะครับเขาเดินเกมอะไรเขาป้องกันลูกตัวเองระยะสั้นระยะสั้นก็ทำไงอภิปรายไม่วางใจเขาป้องกันด้วยการทำยังไง ด้วยการไม่ให้มีการอภิปรายถึงตัวเขา ในสภาโดยให้ใครประธานรัฐสภาโดยวันนอที่ไปยกมือไหว้ไปกราบเขาในขณะที่ลงไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกหนังสือเป็นทางการว่าห้ามพูดถึงทักษิณเอากันอย่างนี้เลย นี่ไงเดโมแครซีนี่ไงประชาธิปไตย ชัดเจน นะครับการเมืองทุกคนคงเห็นนะมันงวดเข้ามาเรื่อยๆงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้ว สิ่งที่เขาทำ ก็มันเห็นเจตนารมณ์ชัดเจนยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารอู้สุดๆนะฮะซึ่งไปย้อนดูปี 2549 ก็แบบเนี้ย ปี 2511 ก็แบบเนี้ย ทั้งปฏิกิริยาของประชาชน ปฏิกิริยาของทหารและปฏิกิริยาของสังคม เหมือนกันแบบนี้ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ 99% นะฮะที่มีโอกาสจะซ้ำรอยอีก 1% อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแปลกๆก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น